ทำแบบนี้รวยไปนานแล้ว วิธีวางแผนทำเงินในคริปโต เนื้อหาต่อไปนี้ครับ เป็นส่วนหนึ่งจากหนังสือ Bitcoin Crypto Currency ชนะขาดตลาดคริปโตและ Bitcoin ครับ ผู้แต่งก็คือท่านธีรชัยภูวนรานุบาลนะครับ ซึ่งก็ท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ เนื้อหาเล่มนี้ค่อนข้างละเอียดนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นพื้นฐานสำหรับท่านที่จะเริ่มลงทุนในตลาดคริปโตนะครับ ก็ต้องมองว่าหนังสือเล่มนี้ มองขาดนะครับ มองขาดในตลาดคริปโตนะครับ ท่านกล่าวไว้คำหนึ่งครับที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าอยากจะชนะในตลาดนี้ครับ ต้องมองข้ามคริปโตไปไกลๆนะครับ มองข้ามไปยังไง ในหนังสือเล่มนี้บอกรายละเอียดนะครับ บอกถึงอนาคตแล้วก็แนวโน้มของเทรนด์โลกนะครับ และกลเม็ดกลวิธีในการที่จะเข้าไปในตลาดของทางด้านคริปโตเคอเรนซีนะครับ และสำหรับท่านที่สนใจหนังสือเล่มนี้ครับ ท่านสามารถสั่งซื้อได้จากลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ เอาละครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าวิธีการวางแผนในการทำเงินในตลาดคริปโตเนี่ยทำยังไงนะครับ เป็นเนื้อหาในบทหนึ่งของเล่มนี้นะครับ จากรวยในตลาดคริปโตต้องวางแผนเป็น จะชนะคริปโตได้ต้องมองตลาดให้ขาด ถามว่าวิธีวางแผนลงทุนในคริปโตควรพิจารณาอย่างไรนะครับ สำหรับผู้ที่เล่นเงินคริปโตระยะสั้นประเภทซื้อมาขายไปนั้น ผมไม่มีคำแนะนำอะไรได้ เพราะราคาเหวี่ยงขึ้นลงด้วยหลายปัจจัยจนพยากรณ์ได้ยากมาก แต่สำหรับนักลงทุนระยะยาวที่เชื่อมั่นในเศรษฐกิจของโลกคริปโต ที่เชื่อว่าจะขยายตัวมากยิ่งขึ้นนั้น มีบางปัจจัยที่พอจะให้ประกอบการวางแผนนะครับ อันนี้เป็นเป็นเนื้อหาในหนังสือนะครับคำว่าผมก็คือแทนตัวของคุณธีรชัยนะครับ ที่เป็นผู้แต่งนะฮะ ผมได้แยกกลุ่ม สกุลเงินคริปโตออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งก็คือ alternative หมายถึงกลุ่มที่เป็นทางเลือกที่แตกต่างจากสกุลเงินหลักของประเทศต่างๆ กลุ่มที่สองก็คือ synthetic นะครับ หรือกลุ่มที่เป็น stable coin นะครับ ที่อนาคตจะมีบทบาทเป็นเหมือนเครื่องมือที่ทำให้โลกการเงินของคริปโต และโลกที่แข่งขันกับตลาดเงินตลาดทุนจริง กลุ่มที่สามก็คือ Central Bank Digital Currency นะครับ หรือ ซี บี ดี ซี นะครับ หมายถึงเงินดิจิตอลที่ออกโดยธนาคารชาติ ประเทศต่างๆ ซึ่งกรณีของดิจิทัลด่วนนั้นน่าจะ เพื่อสนับสนุนการนำเข้าส่งออกกับจีนเป็นหลัก และจะเป็นเครื่องมือหลักที่จีนจะทำให้การโอนเงินเกี่ยวกับตนเอง ให้เปลี่ยนจากดอลลาร์เป็นเงินหยวนได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ในกลุ่ม Alternative จะมีสองคอยที่เป็นที่นิยมแล้วก็คุ้นเคยกันมากที่สุดคือ Bitcoin และ Ethereum สำหรับผู้ที่สนใจลงทุนคริปโตควรเริ่มต้นจากกลุ่มนี้ โดยจะต้องระวังความผันผวนในราคา ประวัติราคาบิตคอยน์นั้นขึ้นลงเป็นวัฏจักรประมาณ สี่ ปี เป็นไปตามจังหวะสูตรการลดค่าตอบแทนในระบบคริปโตของบิตคอยน์ให้แก่เจ้าของคอมพิวเตอร์ที่เข้าร่วมในการตรวจสอบบล็อกเชนนะครับ หรือที่เรียกกันว่า Halving Cycle ดังนั้นนักลงทุนระยะยาวจึงควรศึกษากราฟราคาบิตคอยน์ในอดีต เพื่อเล็งว่าวัฏจักรล่าสุดนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อใด และมีแนวโน้มจะจบลงเมื่อใด ทั้งนี้กราฟที่จะมองเห็นวงจรราคาบิตคอยน์ที่ขึ้นและลงเป็นคลื่นใหญ่นั้น ควรใช้กราฟที่เป็น long scale ดังตัวอย่างเช่น กราฟของ Cointelegraph นะครับ cointelegraph dot com C O I T E L E G R A P E dot com นะครับ จะเห็นได้ว่าถึงแม้มีวงจรเป็นคลื่นใหญ่ แต่ราคาบิตคอยน์นั้นเป็นขาลงในคลื่นแต่ละลูกนั้นก็เป็นบันไดที่สูงขึ้นกว่าเดิมมาตลอด ผมวิเคราะห์ว่าสาเหตุน่าจะเพราะฐานนักลงทุนที่สนใจบิตคอยน์กว้างขึ้นทุกปี โดยในปี สองพันยี่สิบ เป็นปีแรกที่มีการจัดตั้งกองทุนแบบ Exchange Trade Fund ขึ้น ในอนาคตต่อไปผมคาดว่านักลงทุนสถาบันและสนใจจะสนใจคริปโตมากขึ้นเรื่อยๆ โดยจะเข้ามาสนใจ Bitcoin ก่อน สำหรับ Ethereum นั้นเป็นคอยที่สร้างเพื่อดัดแปลงให้บล็อกเชนสามารถทำงานได้พลิกแพลงมากกว่ากรอบของ Bitcoin Ethereum จึงเป็นเสมือนพื้นดินในสวนที่มีคนมาปลูกหลากหลายชนิด เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในรูปแบบต่างๆ จึงเป็นคอยแรกที่บุกเบิกวิธีการใช้บล็อกเชน จนกระทั่งปัจจุบันมีคอยที่ใช้ Ethereum เป็นฐานจำนวนมาก และยังมีโครงการในอนาคตอีกด้วย ดังนั้นผมจึงคาดว่าในอนาคตเมื่อนักลงทุนสถาบันคุ้นเคยกับ Bitcoin จะมีความเป็นไปได้ที่จะขยายความสนใจไปยัง Ethereum นอกเหนือจากสองคอยนี้จะมีคอยอื่นๆอีกจำนวนมากที่สร้างขึ้นเพื่อสนับสนุนกิจกรรมบางอย่างในโลกคริปโต เรียกกันว่า Altcoin ราคาของคอยกลุ่มนี้จะมีความหวือหวาสุดตัว บางครั้งขึ้นลงนับเป็น ห้า เท่า สิบ เท่าภายใน หนึ่ง ถึงสอง ปี ผมคิดว่าจะลงทุนใน Altcoin ควรเน้นศึกษาบทบาทหน้าที่วัตถุประสงค์ ความสามารถของแต่ละคอยให้เข้าใจอย่างชัดเจนเสียก่อน และควรเลือกลงทุนในคอยที่มีแนวโน้มที่จะมีบทบาทสูงต่อชีวิตจริงประจำวัน ไม่ว่าในการลดค่าใช้จ่ายหรือการเพิ่มความสะดวกรวดเร็วมากกว่าที่จะเน้นเรื่องของกำไรคอยที่ขึ้นลงหวือหวาตามข่าวหรือตามคำแนะนำแบบผิวเผิน คอยแบบไหนคอยแบบไหนน่าลงทุนนะครับจะชนะบิตคอยได้เนี่ยต้องมองคอยให้ขาดถามว่าหลักการเลือกคอยเพื่อจะลงทุนเนี่ยมีประเด็นพิจารณาอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือความมีธรรมาภิบาลนะครับนักลงทุน ในสินทรัพย์ที่เป็นเงินทุกอย่างในโลกครับจะต้องพิจารณาธรรมาภิบาลเป็นตัวนำนะครับอันนี้เป็นตัวแรกนะครับสาเหตุที่ต้องนำนำตัวนี้มาเป็นตัวนำเนื่องจากโลกของคริปโตเป็นเรื่องของเทคนิคที่ซับซ้อนและมีมูลค่าของแต่ละคอยขึ้นอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับงานหนึ่งความมีธรรมาภิบาลสองครับก็คือปริมาณของ use case use case นะครับนอกจากตัว Bitcoin แล้วก็ Ethereum แล้วครับ ซึ่งเป็นสองคอยหลักแล้วนะครับคอยอื่นๆนะครับที่เราเรียกว่ากันตัวเอาคอยเนี่ยสามารถสร้างเพื่อตอบโจทย์บางอย่างนะครับมูลค่าของคอยนั้นจะนิยมนะคำนวณตามกฎของ นายเมทคอฟนะครับซึ่งเป็นวิศวกรไฟฟ้าผู้บุกเบิกบุกเบิกระบบอินเทอร์เน็ตตามกฎดังกล่าว มูลค่าของคอยจะขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ที่เข้าไปใช้คอยยกกำลังสองดังนั้นครับยิ่งคอยใดมีประโยชน์มากก็จะ มีผู้ใช้มากและมีมูลค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ ดังนั้นนักลงทุนสามารถแยกแยะและก็เก็ง ได้ว่าคอยใดจะเป็นที่นิยมก็ย่อมจะเลือกใช้ได้ถูกนะครับสามก็คือในส่วนของที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันครับ กลุ่มออมคอยบางส่วนสร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวก สนับสนุนโลกคริปโตเช่น อำนวยความสะดวกในเรื่องของการฝากถอน และการยืมคอย บางส่วนเพื่อประโยชน์ในชีวิตประจำวันเช่นช่วยขยายพื้นที่ บรอดแบนด์อาจจะทำให้อินเทอร์เน็ตรองรับการใช้งานได้สูงขึ้นดังนั้นครับ การพิจารณาว่าคอยใดสามารถใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ชีวิตจริงก็ควรใช้ความเข้าใจในโลกของคริปโตได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับและนี่ก็คือเนื้อหาส่วนหนึ่งนะครับของหนังสือ Bitcoin Cryptocurrency ชนะขาดตลาดคริปโตและ Bitcoin นะครับของท่านธีรชัยภูวะนรานุบาลนะครับจากสำนักพิมพ์เช็คนะครับท่านสามารถสั่งซื้อหนังสือได้จากลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเป็นความรู้ที่ท่านจะนำไปประกอบในเรื่องของการลงทุนนะครับเพื่ออนาคตการลงทุนที่ดีกว่าเพื่ออนาคตธุรกิจที่ดีกว่าเพื่ออนาคต การเงินที่ดีกว่าและที่สำคัญครับเพื่ออนาคตชีวิตที่ดีกว่าของพวกเราไปด้วยกันฝากทุกท่านกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามแล้วก็แชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับเราจะได้รับความรู้นี้ไปด้วยกันนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับขอให้ทุกท่าน รวยรวยรวยครับ